ทุกคนชาวมาเลชอบมาที่นี่วัดทรายขาวหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่เพิ่งเมื่อวานปลุกทำพิธีเบิกเนตรไปเมื่อวานนี้ต้นเกล็ดมังกรเรือนไทยสวยมากวัดวิวทิวทัศน์สวยมากดูแมวสิทุกคนบึงนี้มีทั้งแมว ทั้งเต่าแล้วก็กระต่าย นี่กระต่ายตัวจริงด้วยนะนั่นนั่นนั่นไม่ใช่กระต่ายตัวนี้นะ พระก็พระจริงที่วัดนี้ใจดีมากเจ้าอาวาสใจดี นั่นกระต่ายเห็นยัง กระต่ายกับเต่า เต่าอยู่ใต้ตัวเต่าตัวเขียวนั่นนะตัวจริงนะเต่าจริงๆจะอยู่ใต้ไม้ในรูนี้ด้วย แมว เห็นไหมครับ วัดทรายขาวนี่แมวน่ารักมากทุกคน เห็นยัง แล้วก็บึงนี้ก็จะเป็นบึงเต่าอีกบึงหนึ่ง มีทั้งเต่าเต่าจริงเต่าปลอมนี่เต่าจริงอยู่ตรงนี้เต่าปลอมอยู่ตรงโน้น แล้วตรงนั้นจะมีสองตัว นี่เต่าจริงอยู่ตรงนี้ และตัวนี้ ไอ้สองตัวด้วยนะสามสี่สามตัว สี่ตัวกองกันอยู่ โอ้ กองกันอยู่เนี่ยทุกคน เต็มเลย สุดยอด แมว นี่ครับเดินไปก็จะไปเจอศาลาริมน้ำ แล้วก็หลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ทุกคน ว่าไงลูกแมวไปไหนละ เจ้าอาวาสบอกว่าหมาชอบปีนมากินกระต่าย เหลืออยู่แค่ตัวเดียว เต่าอยู่ในนี้ กับอยู่ใต้นู้นใต้เขียว แล้วก็ใต้ไม้นี้ แต่ในบึงนู้นจะเยอะกว่า นี่ครับทุกคน น่ารักมากวัดทรายขาวหลวงพ่อใจดีด้วยนะใครมาสักการะทำบุญทำสะพานบุญนี่จะให้ดูเต่าชัดๆกระต่ายเดี๋ยวไปแล้วลูกเดี๋ยวเช็คเช็คเอาละ นะจะไปเช็คอินที่โรงแรม นั่นไงเต่า ซูมได้ไหม ซูมได้ไหมครับ นี่ซูมเข้าไปนี่อยู่ตรงใต้แล้วก็ใต้เขียวนี่ตัวหนึ่งเห็นไหม ใครมาเที่ยวที่วัดมาทำบุญแล้วจะได้เที่ยวเหมือนสวนสัตว์เล็กๆบึงน้ำมีต้นไม้สวยๆต้นทุเรียน มาหน้าทุเรียนก็คงอาจจะได้ถ่ายรูปกับต้นทุเรียนนี่แมวน่ารัก เห็นไหม จริงๆแมวกับกระต่ายเขาจะแกล้งกันอยู่นะ นี่เขาไปหลบตรงนั้นแล้วฮะกระต่ายไป เดี๋ยวเมมจะเต็มอีกช่องนี้มันจะตัดไปเองนะทุกคน นี่ซูมเข้าไปเห็นหัวเต่า หลบซ่อนเก่ง นี่ตั้งห้าหกตัวซ้อนขี่กัน นี่ก็ตัวนึง เขามีความสุขนะครับ ไปจะต้องเช็คเอาท์จากวัดทรายขาวแห่งนี้ อ่า นี่ก็ต้นนมควายถ่ายอีกช่องหนึ่งเลย เมื่อกี้ต้นนมแมวอยู่ตรง อี พี ก่อนใช่ไหม อ่า ตรงนี้จะมีต้นนมควาย แสดงว่าวัดนี้มีทั้งต้นนมควายแล้วก็ต้นนมแมวทุกคน ตรงนี้หาเลี้ยวขวาก็เป็นที่ตั้งของเอ่อ พระอาจารย์ หลวงพ่อหลวงปู่ผันศพไม่เน่า นะครับ นี่ครับทุกคนหลวงปู่ทวดมาลากราบลาท่านแล้วค่อยจนกว่าจะพบกันใหม่ทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินออกเลี้ยวซ้ายไปสองกิโล ต้นสีตรังออกดอกสีม่วงทุกคนดอกจักรันดา ที่ออสเตร